สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำการจัดการ Google Form นะครับโดยเราสามารถกำหนดเงื่อนไขในการเลือก Option ในการที่จะสร้างคำถามหรือข้อมูลนะครับปัญหาเดิมที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ก็คือในเรื่องของการที่เราไม่ได้ใส่เงื่อนไขลงไปในแบบสอบถามนะครับ ในแต่ละหัวข้อยกตัวอย่างเช่นอย่างหัวข้อนี้นะครับ ถามว่าคุณเคยใช้บริการหน่วย blah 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 หรือไม่ สมมุติถ้าเกิดเคย มันก็จะทำคำสั่ง continue to next section ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่เคย ในความเป็นจริงของการไม่เคยเนี้ย มันควรจะต้องกระโดดไปที่ submit form หรือว่าจบการทำงานเลย แต่เราจะเห็นว่าใน option ที่ 2 ที่ว่าไม่เคยเนี้ยเราไม่ได้กำหนดนะฮะ เราไม่ได้เลือก มันเลยกลายเป็นว่ามันจะทำงานลำดับถัดไปก็คืออันล่าง คือมาทำการประเมินต่อ ซึ่งจริงมันผิดเงื่อนไขถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่เคย เราควรจะต้องเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้แล้วก็ไปที่ submit form เลยนะครับ เพื่อให้เมื่อไม่เคยปุ๊บ จะปิดการทำงานของหน่วยนี้ไปเลยนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับวิธีการเผื่อเวลาผู้ใช้ไปกำหนดเงื่อนไขในการทำแบบฟอร์มเนี่ย จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน เช่น เคยไม่เคยนะครับ ถ้าเกิดไม่กำหนดข้างหลังเนี้ยมันจะทำงานเหมือนกัน ถ้าไม่กำหนด แต่ได้กำหนดปุ๊บมันจะแตกต่างก็คือไม่เคยปุ๊บจบนะครับ submit form ก็คือจบการทำงานไปเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านลองเรียนรู้ตรงจุดนี้ แล้วก็ปรับตัวแบบฟอร์มต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ